มาดูกลับมาที่ข่าวของเราบ้างค่ะก็เรื่องของชายผู้เนื้อหอมที่สุดตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เขายังไม่ว่าง แต่ก็มีหลายสโมสรที่บอกเลยพร้อม
อืม
เมื่อไหร่ที่ว่างเรียนเชิญมานี่ค่ะ แล้วก็เมื่อวานมีอะไรนะ ข่าวเรื่องที่เรอัลมาดริดใช่ไหมอยากเซ็นกับฟลอเรียนเวียร์ตซ์เพราะว่าอยากจะมีหนึ่งในโปรเจกต์ก็คือจะเอาชาบี อลอนโซ่มาคุม
ใช่
วันนี้เป็นคิวแมนซิตี้ค่ะ ถ้าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่อยู่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้คนที่อยากได้มาคุมทีมต่อก็คือเขาคนนี้ชาบี อลอนโซ่
เอาไหนเป๊ปบอกมาเลสกามานาน
มาเรสกาเขาไปเชลซีแล้วไง
ปัดถึงคนต่อไปไง
อ๋อ
ถือว่าปีหรือไม่เขาจริงๆเขาเคยพูดว่าลูกศิษย์เขาคืออาร์เตต้า
ไม่
เอาอยู่ดีๆเหรอ
โอ้อาร์เตต้าไม่น่าไปคุมซิตี้หรอกปะหมายถึงว่าอยู่อาร์เซนอลเองก็ดีอยู่แล้วอะใช่ไหมแต่เนี่ยคือเขามองเลยว่าเนี่ยค่ะ
รวมวงซะงั้น
แผนการรับมือหากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะไปจากสโมสรนะไม่ต่อสัญญาใหม่เนี่ยคนที่เล็งไว้ว่าเป็นตัวแทนเป๊ปก็คือเป็นชาบี อลอนโซ่เนี่ยแหละ
ครับ
นะคะว่าเหมาะที่สุดที่จะมาสานงานต่อแต่ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะเพราะว่าบอกเลยว่าอลอนโซ่เนี่ยป๊อปมาก มีหลายทีมให้ความสนใจอยากได้และพร้อมแล้วใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ใช่ทีมเล็กๆนะ
คุณห้ามเหล่แล้วนะ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
คุณห้ามมาแบบเผื่อใจแล้วนะคุณได้ไปแล้วคุณสี่ห้องคุณต้องให้อาเนอร์สลัด คุณจะมาชาบีอลอนโซไม่ได้
ฉันก็มองแล้วเขาก็เนี่ยเขาก็ยังดูสิพูดถึงมีอะไรนะสายสัมพันธ์ของผมกับลิเวอร์พูลอะไรก็ยังพูดให้เรารู้สึกว่า
คุณเผื่อใจไม่ได้แล้วไม่นะคุณจะเป็นคนสองใจ เข้าใจไหม คุณรักสล็อตไปแล้ว
ใครบอกว่าฉันรักสล็อต
อ้าว
ฉันสนับสนุนเขาฉันไม่ได้บอกว่าฉันรักเขาฉันยังไม่รู้เลยเขาเป็นยังไง
อ๋อเหรอ ไอ้คุณดูคนที่ผลงานนี่ว่า
ตอนนี้ดูคนที่ผลงานก่อน
คุณต้องนี่อย่างนี้ โอ้โหอย่างนี้ถือว่าไอ้ an evening with
ลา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 
คุณไม่โดนเดือยครบล้างสมองอ่ย่างนี้ไม่ได้
พูดเล น พูดเล่นไม่ได้เขาฝากฝังไว้แล้ว
คุณต้อง support
อ่ะ นะแต่ทีนี้มาดูกันว่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่คุมซิตี้ต่อเป้าหมายต่อไปของเขาจะเป็นที่ไหนนะคะแต่คือเขาบอกว่าทางเป๊ปเองออกมายืนยันแล้วนะว่าการกลับไปบาร์เซโลนาไม่ได้อยู่ในแผนงานของเขา
ที่เขาบอกว่ามีถามว่าอะไรนะมีถนนจะกลับไปไหม
มีไหม
ไม่มี
any roads any แบบไม่มี
ไม่มี no
<laughs> ไม่มีนะคะประตูบานนั้นปิดลงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับไปบาร์เซโลนาเนี่ย
ตอบชัดมาก
คงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ส่วนคำวิจารณ์ที่มีคนบอกว่าเนี่ยเขาผลงานที่เขาทำไว้ทำให้ชาบี เอร์นันเดสเนี่ยเจอความกดดันจนไม่สามารถคุมทีมต่อได้นี่ใครก็ช่างไปถามเนาะคือ เป๊ปก็บอกผมมาขอให้ชาบี้เนี่ยเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุด แต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดเขาเขาออกจากสโมสรไปกว่า 12 ปีแล้วคุณจะบ้าเหรอผมออกจากสโมสรมา
ผมได้แชมป์แล้วเป็นปัญหาแล้วนะ
12 ปีคนถามนี่ก็น่าจะขอดูหน้านิดนึงนะ แล้วก็เนี่ยคือ
แหมเอนริเก้ก็คุมดี
การที่ใครมารับหน้าที่โค้ชบาร์เซโลนาก็ต้องรับความกดดันให้ได้
ครับ
นะคะ แต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็สนับสนุนนะฮันซี่ฟลิกว่าก็ขอให้ทำงานได้อย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมพัฒนาได้ไปทีละขั้น
อืม
และมองว่าฟลิกเองก็ทำผลงานไว้ได้น่าประทับใจกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็มีประสบการณ์ในการคุมทีมชาติด้วย
อืม อืม
นะคะ
ครับ
ยังอยู่กับเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นฮูเลียน อัลวาเรสที่มีข่าวเรื่องของการย้ายทีม
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันแล้วนะยังมีความสุขดีกับที่ซิตี้นะคะ คือสโมสรที่สนใจที่มีข่าวก็จะมีอย่างเชลซีแอตเลติโกมาดริด
อืม
นะ แล้วก็ หลาย ๆ ทีมแต่คืออัลวาเรสบอกว่าเขาไม่อยากย้าย เขายังอยากอยู่ที่นี่ต่อ ส่วนทางด้านของโรมาโน่นะคะ ก็ออกมาบอกว่าทางสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้มี ความต้องการที่จะขายนักเตะนะคะ คือเงื่อนไขถ้าจะย้ายก็คือแค่ 2 อย่างนักเตะอยากย้ายเองหรือสโมสรได้ข้อเสนอที่แบบมหาศาลเลย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จบไป
ครับ
นะคะ ส่วนเบร์นาโดซิลวาค่ะที่ เคยมีข่าวว่านักเตะก็ไปเปรยอยากจะเหมือนแบบย้ายออกจากทีมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆนะคะ อยากจะไปเบนฟิก้าสโมสรบ้านเกิด
โอ้ปีที่แล้ว แทบจะขึ้นเครื่องจากสนามบินแล้วเป๊ปไปลากลงมา
<laughs> ใช่
<laughs> อยู่ต่ออีกปี
แต่ ล่าสุดเนี่ยเป๊ปเองก็พูดถึงอนาคตของเบร์นาโดด้วยนะเขาบอกว่า สโมสรอย่าง เบนฟิก้าบาร์เซโลนาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เคยติดต่อมาที่แมนซิตี้เลย
อืม
นะคะ แล้วก็แม้จะมีข่าวว่าคุยกันหลายปี แต่ตัวเขาเองก็หวังว่าแบร์นาโดเนี่ยจะอยู่ช่วยสโมสรต่อไป เพราะว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม
ครับ
แล้วก็อยากฝากบอกบาร์ซ่าด้วยว่า ถ้าหากต้องการผู้เล่นของเขาก็ต้องติดต่อมา
อืม อืม
แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น
โอ
ปิด job จบเรื่อง
้ อืม คือสองคนนี้แบร์นาโดกับไคลวอลเกอร์เนี่ยจะอยู่จนเป๊ปเลิกอ่ะ
ค่ะ
เพราะแกบอกว่าเขาจะไม่ยอมเสีย